สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวบ้านด็อกเตอร์ตู่นะครับ ดูกันว่าบ้านด็อกเตอร์ตู่จะเป็นยังไงอยู่ยังไงครับ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของฝากเป็นของที่แกชอบด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแกจะตกใจไหมกับของฝาก แล้วนี่เรา ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ที่ด็อกเตอร์ตู่ชอบ เดี๋ยวเราไปดูว่า แกจะประทับใจในของฝากของเราหรือเปล่า ไปดูกันครับ
โอ้
ของรางวัลครับมอบให้ด็อกเตอร์ตู่
ขอบพระคุณมากครับ เอา
น่าจะของชอบเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ดื่มนะ
อ๋อ
อ๋อทำคอนเทนต์เฉยๆมีคน
อ๋อ
แล้วก็มีโอกาสได้นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการทำ TikTok นะครับ แล้วก็ประสบการณ์การทำช่องของเราแต่ละคนนะครับผม
ศูนย์สามบอย ไอเดียที่บรรเจิดมา
ได้ผลด้วยนะ
ได้ผลมาก
ใช้ยาวๆได้เลย
ก็คือ เสียเวลานั่งตัดนิดหน่อยแต่ยอดวิวก็สองสองล้านกว่าก็ได้อยู่
โอเค คลิปนี้ที่ดังไปถึงใต้เลย
เหรอ
ใช่
หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปร่วมกันครับ พี่ตู่ก็มาช่วยถ่ายคลิปเพื่อจะลงในช่องผมนะครับ ก็คิดคอนเทนต์กันสดๆบ้าง แล้วก็เตรียมมาบ้างครับผม
แหมไปไทยกันเป็นสนุก
เป็นวันที่สนุกมากครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็ มารับประทานอาหารกันครับผม มากินข้าวกันที่ริมฝั่งโขงครับ ในเมืองมุกดาหารครับ ถือว่าวันนี้เจ้าภาพได้ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับผม
เดี๋ยวลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาจอยกันได้นะครับ
ไปเจอ ที่ ไปหาดใหญ่นะ
อื
ย้ายไปอยู่หาดใหญ่
ม ถ้ามีโอกาสไปเยือนแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ไว้มีโอกาสค่อยร่วมงานกันใหม่อีกนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ยินดีครับผม
ยังไงก็ขอบคุณพี่ตู่มากครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ไปไปไปครับสวัสดีครับ
ครับทางปลอดภัย